วันที่ 18 รายการที่ต้องทำอันมหัศจรรย์ โลกเปี่ยมด้วยสิ่งมหัศจรรย์กำลังรอให้สติปัญญาของเราเฉียบคมขึ้น อีเดน ฟินพอต นักเขียนนิยายและกวี ลองคิดดูสิคะ การสำนึกรู้คุณนี้เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณจริงๆนะ จะอยู่ตรงนั้นเพื่อคุณเสมอ พร้อมจะช่วยคุณเสมอ ไม่เคยทำให้คุณพลาดหวังหรือทำให้คุณเสียใจ ยิ่งคุณพึ่งพาการสำนึกรู้คุณมากแค่ไหน การสำนึกรู้คุณก็ยิ่งทำให้คุณมากขึ้นเท่านั้น และยิ่งทำให้คุณอิ่มเอมกับชีวิตมากขึ้น ปฏิบัติการมหัศจรรย์ของวันนี้จะแสดงให้คุณรู้วิธีพึ่งพิงการสำนึกรู้คุณมากขึ้นอีก เพื่อให้การสำนึกรู้คุณทำสิ่งมหัศจรรย์ให้คุณมากยิ่งยิ่งขึ้นไป ทุกๆวันจะมีปัญหาชีวิตเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นที่ต้องการการแก้ไข บางครั้งเราก็รู้สึกพ่ายแพ้เมื่อไม่รู้วิธีแก้สถานการณ์ บางทีปัญหาของคุณคือไม่มีเวลาพอสำหรับทุกสิ่งที่อยากทำ แล้วคุณก็อับจนเพราะวันหนึ่งมีเพียง 24 ชั่วโมงเท่านั้น บางทีคุณอาจรู้สึกหมดรูปจากการทำงานและอยากได้เวลาทำอะไรตามสบายบ้าง แต่เมื่อมองไม่เห็นทางเลย คุณอาจอยู่บ้านดูแลลูกๆ และรู้สึกเครียดหรือเหนื่อยล้า แต่ไม่มีวิธีใดจะมาช่วยแบ่งเบาเพื่อขอเวลานอกบ้าง คุณอาจเผชิญหน้ากับปัญหาซึ่งจำเป็นจะต้องได้รับการแก้ไข แต่ไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนเพื่อจะแก้ไขให้ได้ คุณอาจหลงลืมสิ่งของและพยายามอย่างที่สุดที่จะหาให้เจอ แต่ก็ไม่มีโชค หรือคุณต้องการหาอะไรสักอย่าง อย่างสัตว์เลี้ยงที่สมบูรณ์แบบ พี่เลี้ยงเด็กที่สมบูรณ์แบบ ช่างทำผมที่ยอดเยี่ยม หรือทันตแพทย์ หรือแพทย์ที่น่าทึ่ง และแม้จะพยายามอย่างที่สุดแล้ว คุณก็หาสิ่งที่ต้องการไม่ได้ คุณอาจอยู่ในสถานการณ์น่าอึดอัด เนื่องจากมีคนขอให้คุณทำอะไรบางอย่าง และคุณไม่รู้จะตอบไปว่าอย่างไร หรือคุณอาจกำลังโต้เถียงกับใครสักคน และแทนที่จะแก้ปัญหาได้ เรื่องดูเหมือนจะแย่ลง ปฏิบัติการรายการที่ต้องทำอันมหัศจรรย์นี้จะช่วยให้คุณรับมือกับปัญหาเล็กๆน้อยๆในแต่ละวัน เวลาที่คุณไม่รู้ว่าจะจัดการอย่างไรดี หรือแค่อยากให้อะไรมันเรียบร้อยไป คุณจะทึ่งกับผลลัพธ์ที่ได้เกิดขึ้น เมื่อคุณเชื่อมโยงพลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณเข้ากับกฎแห่งการดึงดูด ผู้คน สภาพแวดล้อม และเหตุการณ์ต่างๆ ก็จะได้รับการจัดลำดับใหม่ เพื่อทำให้สิ่งที่คุณต้องการให้จัดการเพื่อคุณ คุณไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร หรือจะจัดการให้คุณด้วยวิธีไหน นั่นไม่ใช่งานของคุณนี่ งานของคุณคือแค่สำนึกรู้คุณเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้สิ่งที่คุณต้องการลุล่วงไปในตอนนี้ ราวกับสำเร็จเรียบร้อยไปแล้ว แล้วจากนั้นรอให้ความมหัศจรรย์บังเกิดขึ้น ในวันนี้ให้สร้างรายการสิ่งที่สำคัญมากที่สุดที่คุณอยากทำให้สำเร็จหรือให้แก้ปัญหาเพื่อคุณขึ้นมา เขียนหัวข้อรายการว่า รายการที่ต้องทำอันมหัศจรรย์ คุณอาจใส่รายการสิ่งต่างๆที่คุณไม่มีเวลาทำหรือไม่อยากทำลงในรายการด้วย รวมไปกับปัญหาต่างๆในปัจจุบัน จากสิ่งเล็กที่สุดที่เกิดรายวันไปจนถึงสถานการณ์ใหญ่ๆในชีวิต คิดให้ทั่วทุกแง่มุมของชีวิตที่คุณต้องการให้อะไรได้รับการแก้ไขหรือทำให้เสร็จเพื่อคุณ เมื่อทำรายการเสร็จแล้วให้เลือกออกมา3สิ่งที่จะนำมามุ่งความสนใจในวันนี้ ให้เริ่มทีละสิ่งโดยให้นึกจินตนาการว่าแต่ละสิ่งนั้นได้สำเร็จลงแล้วเพื่อคุณอย่างน่ามหัศจรรย์ นึกจินตนาการว่าผู้คนสภาพแวดล้อมและเหตุการณ์ต่างๆได้รับการเคลื่อนย้ายให้ทำสิ่งนั้นเพื่อคุณ และตอนนี้เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยทั้งหมดได้รับการจัดลำดับและแก้ไขให้คุณจนลุล่วง และคุณกำลังจะขอบคุณตอบกลับเรื่องที่เรียบร้อยแล้วนั้น ใช้เวลาอย่างน้อย1นาทีกับแต่ละสิ่ง ให้เชื่อว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว และรู้สึกสำนึกรู้คุณตอบกลับอย่างมหาศาล คุณอาจทำเช่นเดียวกันนี้กับสิ่งที่เหลืออยู่ในรายการของคุณในเวลาอื่น แต่พลังในการผลักดันสิ่งต่างๆที่คุณต้องการทำอยู่ในรายการสิ่งที่ต้องทำอันมหัศจรรย์ จำไว้ว่ากฎแห่งการดึงดูดกล่าวไว้ว่าสิ่งที่เหมือนกันย่อมดึงดูดสิ่งที่เหมือนกัน และนั่นหมายความว่าเมื่อคุณสำนึกรู้คุณการแก้ปัญหาให้ลุล่วงราวกับคุณได้มาแล้วจริงๆ คุณก็จะดึงดูดทุกสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตมาเพื่อแก้ไขปัญหา การมัวแต่ใส่ใจปัญหาจะดึงดูดปัญหาให้มีมากเพิ่มขึ้น คุณต้องเป็นแม่เหล็กดึงดูดการแก้ปัญหามา ไม่ใช่ดึงดูดปัญหา การสำนึกรู้คุณว่าคุณมีหนทางแก้ปัญหา และทุกอย่างได้รับการแก้ไขแล้ว ก็จะดึงดูดการแก้ปัญหามาให้ เพื่อแสดงให้เห็นว่าปฏิบัติการมหัศจรรย์นี้ทรงพลังเพียงใด ฉันอยากแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับลูกสาวของฉันให้คุณฟัง เธอใช้ปฏิบัติการนี้ดึงดูดกระเป๋าเงินที่หายไปกลับมาหาเธอได้ หลังจากออกไปสังสรรค์ในคืนหนึ่ง เช้าวันรุ่งขึ้น ลูกสาวของฉันพบว่าเธอหากระเป๋าเงินไม่เจอ ไม่รู้ว่าไปทำหายที่ไหนหรือถูกขโมยไปหรือเปล่า เธอโทรศัพท์ไปที่ภัตตาคารที่ไปรับประทานอาหารค่ำ บริษัทแท็กซี่ที่เรียกรถกลับบ้าน สถานีตำรวจท้องถิ่น จนออกเดินไปหาตามถนนหนทาง และเคาะประตูบ้านที่อยู่แถวๆนั้น แต่ไม่มีใครพบเห็นกระเป๋าเงินของเธอเลย ที่ยิ่งกว่าข้อเท็จจริงก็คือ กระเป๋าเงินของลูกสาวมีสิ่งที่มีค่าอยู่ เช่นปกติ อาทิ บัตร ATM และบัตรเครดิต ใบขับขี่ เงินสด ที่น่าวิตกมากที่สุดคือ ในกระเป๋าเงินใบนั้น ไม่มีข้อมูลติดต่อเธอในปัจจุบันเลย เพราะเธอบินข้ามประเทศมาชั่วระยะเวลาหนึ่ง ไม่มีชื่อเธอในสมุดโทรศัพท์สาธารณะ ยิ่งนามสกุลเธอก็แสนธรรมดา จึงดูเหมือนว่าจะไม่มีหวัง หากแม้จะมองเห็นอุปสรรคที่ดูแล้วไม่น่าจะเป็นไปได้ เธอก็นั่งลงหลับตาและนึกภาพกระเป๋าเงินในใจ เธอนึกภาพว่าเธอถือกระเป๋าเงินไว้ในมือ เปิดกระเป๋า กรีดดูสิ่งที่อยู่ในกระเป๋า และรู้สึกสำนึกรู้คุณอย่างล้นเหลือว่าเธอได้กระเป๋าพร้อมทุกอย่างครบอยู่ในมือ ในเวลาที่เหลือของวันนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่นึกถึง เธอก็จะนึกภาพว่าได้กระเป๋ามาถืออยู่ในมือทุกครั้ง และจะรู้สึกดีใจและสำนึกรู้คุณอย่างมหาศาลที่ได้กระเป๋ากลับคืนมา ต่อมาในคืนนั้น เธอได้รับโทรศัพท์จากชาวไร่คนหนึ่งที่อยู่ห่างไปถึง100 ไมล์ บอกว่าเขาพบกระเป๋าเงินของเธอ ส่วนที่พิเศษของเรื่องนี้ก็คือ ชาวไร่คนนี้พบกระเป๋าเงินตกอยู่บนถนนนอกบ้านลูกสาวในตอนเช้ามืดวันนั้น เขารีบค้นหาที่ติดต่อในกระเป๋าทันที เขาโทรศัพท์หลายต่อหลายครั้งเพื่อพยายามหาเจ้าของกระเป๋าแต่ก็ไร้ผล จึงท้อใจและขับรถกลับไร่ของเขาโดยเอากระเป๋าติดไปด้วย แต่ขณะที่เขาเดินออกไปในไร่ กระเป๋าเงินใบนั้นก็คอยแต่จะเตือนเขาอยู่นั่น เขาจึงตัดสินใจลองค้นหาเจ้าของเป็นครั้งสุดท้าย เขาพบเศษกระดาษเล็กๆที่มีชื่อที่ตั้งในพิธีชำระล้างทางศาสนาของชายคนหนึ่งเขียนไว้ เขาจึงเอาชื่อนั้นมารวมกับนามสกุลของลูกสาว แล้วโทรสอบถามพนักงานชุมสายโทรศัพท์ ซึ่งพบอยู่รายการเดียว เขาโทรศัพท์ไปที่หมายเลขนั้น ปรากฏว่าเป็นบ้านของพ่อของลูกสาวฉัน จนถึงวันนี้เราไม่รู้เลยว่าชาวไร่ผู้นั้นได้หมายเลขโทรศัพท์นั้นมาได้อย่างไร เพราะเป็นหมายเลขที่ไม่ได้ระบุไว้ในสมุดโทรศัพท์สาธารณะ เราโทรไปที่พนักงานชุมสายหลายครั้ง หลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น คำตอบที่ได้รับทุกครั้งคือ ขอโทษค่ะ ไม่มีชื่อนี้ระบุไว้ ด้วยระยะทางไกลเป็น100 ไมล์ เหตุการณ์ที่ผิดธรรมดาซึ่งดูไม่น่าจะเป็นไปได้ กระเป๋าเงินของลูกสาวฉันก็กลับคืนมาในสภาพเดิม ในส่วนตัวเธอ เธอสำนึกรู้คุณที่ได้กระเป๋าเงินคืนมาเรียบร้อยแล้ว และเช่นที่ต้องเกิดขึ้น การสำนึกรู้คุณได้แสดงความมหัศจรรย์และเคลื่อนย้ายคนทุกคน สภาพแวดล้อม และเหตุการณ์เพื่อนำกระเป๋าเงินคืนให้เธอ พลังอันน่ามหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณ พร้อมให้คุณใช้ด้วยเหมือนกัน และจะอยู่เพื่อคุณเสมอ คุณเพียงแต่ต้องค้นพบด้วยตัวเอง และเรียนรู้วิธีที่จะใช้มัน ปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลข 18 รายการที่ต้องทำอันมหัศจรรย์ 1. คิดถึงสิ่งดีๆในชีวิต โดยทำรายการสิ่งดีๆ 10 อย่าง เขียนเหตุผลที่คุณสำนึกรู้คุณ อ่านรายการนั้นอีกครั้ง และเมื่ออ่านสิ่งดีๆแต่ละอย่างจบ ให้กล่าวว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ และให้รู้สึกสำนึกรู้คุณสำหรับสิ่งดีๆนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ 2. ทำรายการสิ่งที่สำคัญที่สุด หรือปัญหาที่คุณต้องการทำให้เรียบร้อย หรือแก้ไขให้ลุล่วง ใส่หัวข้อรายการเหล่านี้ว่า รายการที่ต้องทำอันมหัศจรรย์ 3. เลือก 3 เรื่องที่สำคัญมากที่สุดจากรายการของคุณ เริ่มทีละสิ่ง โดยให้นึกจินตนาการว่าแต่ละสิ่งนั้นได้สำเร็จลงแล้วเพื่อคุณ 4. ใช้เวลาอย่างน้อย 1 นาทีกับแต่ละสิ่งนั้น ให้เชื่อว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว และรู้สึกสำนึกรู้คุณตอบกลับอย่างมหาศาล 5. ก่อนหลับไปในคืนนี้ ให้กำก้อนหินมหัศจรรย์ไว้ในมือหนึ่ง และกล่าวคำมหัศจรรย์ว่า ขอบคุณสำหรับสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นระหว่างวันนี้